วันนี้เรากำลังจะไปที่เซ็นทรัลบางนานะครับ พอดีมีงาน TFE Thailand Fishing Expo 2025 กลางปีวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 นี้นะครับ วันนี้วันที่ 10 ผมก็เลยจะไปดูสักหน่อยว่าในงานเนี่ยมันมีคันมีเหยื่อตัวไหนน่าสนใจบ้างแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนะครับ รอติดตามชมในคลิปนะครับ
และนี่เรากำลังเดินทางไปงาน Thailand Fishing Expo 2025 นะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยจะเป็นงานลดราคาของเซลล์นะครับ จะมีทั้งเบ็ดเหยื่อล่อ และของอื่นๆมากมายเกี่ยวกับการตกปลานะฮะงานนี้จัดวันที่ 10-13 กรกฎาคม 2568 นะครับ ครั้งที่ 13 นะครับผม เราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราขอให้ทุกคนเนี่ยชมบรรยากาศก่อนเข้างาน และบรรยากาศภายในงานนะครับ
เอาครับนี่ก็ถึงหน้างานแล้วนะครับ พาเพื่อนๆลงไปดูว่าข้างล่างมีอะไรกันบ้าง งาน Thailand Fishing Expo นะครับ 2025
และนี่คือบรรยากาศภายในงานคนเยอะมากเลยครับร้านดังๆแบรนด์ดังๆเนี่ยมาเยอะมาก แล้วเราเนี่ยมารอลุ้นเลยครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไรกลับบ้านไป เพราะมันมีของมากมายที่ผมอยากได้มาก <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้อะไรกลับไป เพราะงานเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่มากพอสมควรเลยนะครับ
สุด สุดตอนเนี้ย
อันนี้สูง
เออนี่อ่ะแถวนี้ด้วยป่ะ ครับ เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้150ครับ
นี่นะสีเก่าหมอเลย
นี่อ่ะประตูซิ่ง เท่าไหร่ 750 ขอบคุณครับพี่
เมืองบางบ่อ บ้านบ่อนะครับ
ไม่แกะมาดูแล้วได้ผมอ๋อเดี๋ยวผมเลยครับไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับพี่เอาใช่ไหม นี่เอามาแล้วเดี๋ยวนี้จะขึ้นเชิญเท่าไหร่นะครับ 3,100 100 บาท ไป
ผลงานวันนี้นะครับ เป็นคัน Horizon <coughs> แล้วก็มีด เหยื่อจากบ้านบ่อ แล้วก็กล่องใส่อุปกรณ์ แล้วก็ เชอรี่ ใบหลิว หัวจิกนิวเจนนะครับ แล้วก็ ตัวอย่าง Move King ซื้อมา Leader แถม Leader รัวแถม บ่วงมาใบหนึ่ง เรียบร้อยผลงานเต็มไม้เต็มมือนะครับ วันนี้ได้คันเบ็ดมาด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ